อันนี้ก็เป็นไม้อัดไผ่อัดสี่มิลนะไผ่อัด ไผ่อัดไอไผ่อัดไผ่อัดกาวไว้นะไผ่อัดตัวนี้นะครับผมมันก็เวลาโดนฝนโดนน้ำอะไรมันก็โดนได้เพราะว่ามันมีผิวเนาะ มีผิวของไม้ไผ่อันนี้ความหนาอยู่สี่มิลเนาะสี่มิลอันนี้จะเป็นลายหยาบอยู่สองด้านนะครับผม พี่ๆเขาสั่งมาเอาไปทำบ้านกั้นห้องกั้นผนังทำเพดานอย่างเงี้ยเหมาะกับที่เป็นติดแอร์เนาะ มันจะมีผิวมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหนึ่งมันก็จะหยาบหน่อยนิดนิดหนึ่งเงี้ยเป็นสารประมาณลายสามนะแต่อัดกาวเคลือบแข็งแล้วเดี๋ยวผมจะยกให้พี่ๆเขาดูอีกด้านหนึ่งนะเพราะเอิญลูกค้าสั่งเอามาทำผนังนะ ทำผนังนี่ครับผมนี่เป็นเป็นด้านในนะ นี่ครับผมเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะหนาหน่อย เปลืองกาวใช้กาวเยอะครับ กับไผ่ไผ่อัดตัวนี้มาเหมาะกับที่ว่าพี่ขอไปทำทำเป็นบ้านเนาะทำบ้านทำผนังทำเพดานอย่างเงี้ยอ่าชิ้นงานเนี่ยมันก็จะถือว่าอ่าแข็งแรงเนาะแข็งแรงและทนกับการใช้งานแต่แต่ละอันนี่นะอ่าไผ่ตัวนี้มันเราจะสานเนาะ จักด้วยเครื่องแล้วจะสานด้วยสานด้วยอ่าความหนาประมาณสักสองมิลเนี่ยนะแผ่นแผ่นแต่ละแผ่นนี่นะแล้วก็เราเอามาเอามาอัดกาวเนาะอัดกาวเป็นเป็นกาวอัดด้วยความไอความร้อนสูงนะครับผม ชิ้นงานก็เลยไอออกมาแบบที่ว่าเราเคลือบน้ำยาป้องกันมอดเรียบร้อยหมดเรียบร้อยหมดละมันจะมีผิวเนาะมันจะไม่มันจะไม่หย่อนเนาะถ้าพี่ขอไปทำพวกผนังเนี่ยนะทำบ้านนะโอเคครับผมเอ่อทำเราสามารถอ่าที่เขาสามารถเอาไปย้อมสีย้อมอะไรได้เนาะกับงานชิ้นงานของไอ้ไผ่สานตัวเนี้ยนะมันจะมีอีกอันหนึ่งก็เป็นพวกงานสานที่ว่าสานมือละเอียดด้านหนึ่งหยาบด้านหนึ่งช่วงนี้คนสานไม่ค่อยมีครับผมถ้าพี่ๆเขาว่ามีแรงงานสานที่ไหนก็แจ้งผมด้วยเนาะอ่าเป็นพวกเสื่อลำแพนอย่างเงี้ยก็เอาเอามาแปะอีกชั้นหนึ่งเงี้ยอันนี้ก็ราคาจะแพงอ่ะไอ้มันจะอ่าถ้าตัวเนี้ยก็สั่งสั่งสินค้ามาก็จะได้เลยตัวเนี้ยนะเพราะเราใช้ใช้เครื่องสานเอาเนาะถ้าเป็นสานแบบมือเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าของไอ้คนสานสานเสื่อลำแพนไม่ค่อยมี งานพวกงานสานนะงาน ไผ่ไผ่ตัวเนี้ยก็จะใช้เป็นพวกไผ่ซางนวลไผ่ซางหม่นเนาะในการทำงานของอ่าชิ้นงานของงานไม้ไผ่นี่นะ อ่าอันเนี้ยที่ที่ว่าลูกค้าสั่งมาเนี่ยอันนี้สามสามสิบแผ่นเนาะเดี๋ยวว่าเอามาส่งรอรอพี่ๆเขาอยู่รอพี่เขามารับของพี่เขาบอกว่าเออนัดข้างล่างพ่อรถผมขึ้นเขาไม่ได้ครับผมก็เลยลำบากนิดหนึ่งก็เลยแล้วผมไม่ใช่โฟร์วิวไงก็เลยนั่งรอพี่ๆเขาดูพี่ๆเขาจะมาเอาของเนาะกับงานตอนนี้นะก็อันนี้ส่งไปแถวแม่จังหวัดแม่แม่ฮ่องสอนครับผมที่เขาเอาไปใช้ในเหมือนทำบ้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันหนาวอ่ะถ้ามันหนาวมันกันลมกันอะไรได้ดีเลยครับผมกับบ้านไม้ไผ่นะใครชื่นชอบงานบ้านไม้ไผ่ก็ติดต่อมาได้เนาะสถานที่ ชิ้นงานนี้จะอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอดอยสะเก็ดอะครับผม เบอร์โทรผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับผม